ครูก็ลองคิดดูบางที อย่างที่คนเขาจักตอกอ่ะที่เขาจะสานอะไรต่างๆมันต้องเริ่มต้นแต่ไปหาไม้มาเสร็จก็มาผ่าจักตอกมาเหลา เสร็จเรียบร้อยถึงจะได้มาประกอบ ที่สำหรับตัวของตัวเองอยู่ในอันดับที่เรียกกำลังจักตอกยังไม่ได้เหลาซะด้วย แล้วก็ยังบ่นว่าเมื่อไรมันจะเป็นตะกร้าเมื่อไรมันจะเป็นหลัว โอ้ยเราจะไปบ่นมันเลยก็เราอยู่ในอันดับที่จักตอกแล้วก็พยายามจักของเราให้มันเสร็จซะก่อน เสร็จแล้วก็มาเหลา เหลาเสร็จแล้วเราถึงจะได้มาฝึกสานกันขึ้นเบี้ยวเบี้ยวบูดบูดอะไรต่ออะไรต่างๆบางทีก็ตูดเล็กๆปากบานๆบางทีตูดใหญ่ๆปากแคบๆอะไรเหล่านี้บางทีก็มุมนุ่นตั้งกงขึ้นมามุมนี้เบี้ยวออกไป จนกว่าที่จะมาปรับปรุงให้ได้สัดส่วนสวยงามเรามองเห็นก็สวยงามแน่นอนโอ้ดูในสายหูสายตาของเราชัดละดีละ คนอื่นที่มาเห็นก็ชอบ แล้วก็ยึดเอาใบนั่นนะเป็นหลักที่เราจะต้องดำเนินประกอบอาชีพต่อไปหมายความว่าอย่างนี้ จนกว่าที่เราจะทำได้อย่างนี้มันง่ายเมื่อไรมันก็ไกล ที่เราอยู่ในอันดับหนึ่งก็ไปปรารถนาจะอันดับหนึ่ง และปรารถนามันก็ไม่เกิดเพราะมันยังไม่ถึงกัน เพราะฉะนั้นตัวเองอยู่ในอันดับที่จับตอกจะปรารถนาเอาหลัวตะกร้ามาให้เห็นมันยังไม่ได้ อาตมาว่าอย่างนั้น เพราะฉะนั้นอันนี้พวกเราก็ ควรที่จะทำใจเย็นๆบ้างพุบพับก็จะเอาพุทโธเอ้ย ตอกเพิ่งจะจักมันจะเป็นตะกร้ามันจะเป็นหลัวขึ้นมาได้หรือเลยคุยกันในขำหัวเราะกัน
ขอโอกาสทราบกับผมเองคิดได้ตรงนี้ ภาวนาถึงขั้นไหนแล้วแต่อาจารย์ไม่ดีครับ ยังคิดออกไหม บางเผื่อบางทีมีผู้ต้องการจะถาม
เป็นเหตุที่จะยับยั้งความรู้สึกและสิ่งที่ต้องการอย่างที่เรียกว่าทำอะไรผุบพับ ต้องการจะเอาง่ายๆได้ๆ เพราะนั้นพวกเราก็ควรที่จะคิดกันให้มากของตอนนี้ แต่ยกรูปเปรียบค่ายกันก็อย่างที่อาตมาเคยเล่าว่า อย่างคนผู้ที่อยากยึดอาชีพในเรื่องการทำหม้อเนี่ยทำนองนี้ ทีนี้การทำหม้อเนี่ยการเริ่มต้นมันก็ไม่ใช่เล่นเหมือนกัน คือตั้งแต่จะต้องไปเผาเอาเชื่อมาผสมดินการเผาเชื่อมาผสมดินเนี่ยก็ต้องทำให้ถูก ถ้าเราทำไม่ถูกแล้วเผาไม่ดีเช่นมันสุกเกินไปหรือมันดิบเกินไปเหล่านี้มาทำเป็นเชื่อก็ทำให้หม้อที่ตีร้าวหรือแตกระแหงอะไรเหล่านี้ เพราะฉะนั้นไอ้เชื่อที่ผสมเนี่ยต้องเผาให้พอเหมาะพอดีจริงๆอันนี้ก็ต้องเรียนก่อน จนกระทั่งเข้ามาผสมเสร็จเรียบร้อยดีแล้ว การผสมสัดส่วนพร้อมทั้งการละเลงน้ำจะขนาดไหนพอดีพอดีเหล่านี้ มันต้องเรียนจนกว่าเรียนเสร็จเรียบร้อยดีแล้ว เราเอารูปของจริงมาตั้งไว้เช่น เราจะทำเป็นหม้อเป็นไหรูปไหนที่สวยเรามาตั้งไว้ดูเราพยายามเคาะหา ทีนี้ก่อนที่จะเคาะหาได้ก็ไม่ใช่เราจะไปเคาะดินนั่นได้เลยทีเดียว ถึงแม้จะเคาะในเบื้องแรกก็ลองเคาะดูบ้างแต่ว่าตอนนั้นเขาต้องมาลองก็ปี๊บกับอะไรต่างๆต้องเคาะในสัมผัสของมือ มันต้องกินกันพร้อมกันบริบูรณ์อะไรเหล่านี้ จนกว่าที่มันจะพร้อมได้ก็น่าดูนี่พร้อมแล้วมันยังปวดมืออีกจนขนาดที่เรียกว่าทำจนชินจนไม่ปวดมือมัน แล้วก็เอามาฝึกกับของจริงคือว่าเอาดินเนี่ยมาตั้งยกขึ้นมาปุ๊บจะทำแบบไหนแล้วเคาะจากไหนไปถึงไหน ที่การเคาะในเบื้องแรกก็มีรูปที่ตั้งไว้อยู่แต่ว่าเคาะขึ้นมันไม่เป็นไปตามรูปเราตั้งใจจะให้เป็นไปแบบรูปที่เราเห็นในสายตามันไม่เป็น บังคับไม่เข้า โอ้ต้องทำตั้งนาน ทีแรกก็มันเป็นรูปเป็นร่างขึ้นมาได้ทีนี้ เมื่อเป็นรูปเป็นร่างขึ้นมาได้ในรูปแรกเนี่ยมันก็เบี้ยวเบี้ยวบูดบูดเหมือนกันนะดูไม่ได้ โอ้จนกว่าที่จะมาเคาะได้รูปได้ทรงสวยมันเหมือนกันกับไอ้รูปเดิมที่เราเอามาตั้งไว้ดูนะรูปตัวอย่าง มันก็นาน เพราะฉะนั้นอันนี้ฉันใดเหมือนกันอย่างอาตมาเองก็เช่นกัน ดูครูบาอาจารย์ของท่านที่ท่านแสดงออกหลายอย่าง มารยาททางด้านกายวาจากิริยาอาการที่แสดง ซึ่งมองดูแล้วรู้สึกว่าท่านสมบูรณ์ทุกอิริยาบถทุกระยะ คำพูดแต่ละคำเหมือนกันก็ว่าคำพูดคำนี้ ท่านได้กลั่นกรองดีแล้วหล่นตับออกมาก็เป็นอันใช่ได้ ไม่เคยนึกว่าแหมน่าเกลียดเนาะ อะไรเหล่านี้ไม่เหมาะสมเลยผู้ที่เป็นครูบาอาจารย์ปล่อยคำพูดชนิดนี้ออกมา หล่นออกมาคำหนึ่งเป็นอันใช่ได้ไม่มีทางเลยว่าเราจะต้องนำไปกลั่นกรองเสียใหม่อะไรเหล่านี้ไม่มีทาง โอ้ท่านทำรู้สึกว่าน่าเลื่อมใสอันนั้นเป็นแบบฉบับที่ตั้งอยู่เฉพาะหน้า เราเห็นอยู่ชัดๆแต่เราพยายามแต่งของเราเนี่ยเข้าไปหาให้เป็นอย่างท่านนี้ก็ไม่ใช่ง่าย รู้สึกว่าลำบากมาก ทีนี้กำลังอย่างที่อาตมาว่าการผสมเชื่อ หรือว่าการจักตอกประดุจในที่พวกเราสร้างสติ สติเป็นฐานต้นเหมือนกันกับตอก ก่อนที่เราจะสร้างสติขึ้นมาได้สมบูรณ์มีกำลังพอที่จะดำเนินงานได้เนี่ยก็โอ้โห ที่เรากำลังอยู่ในอันดับที่เรียกว่ากำลังสร้างสติอยู่ เราก็ไปล่องบนหาผลของสมาธิชั้นสูงๆพุทโธเอ้ยมันไกลอันดับกันเหลือเกิน ทีนี้เมื่อเราสร้างสติที่นี่สมบูรณ์ดีแล้วก็เท่ากันก็เราได้ตอกดีแล้ว ที่เราจะเอากำลังสติ สัมปชัญญะและปัญญาซึ่งเป็นคุณธรรมที่เราสร้างขึ้นมาไปประกอบนั้น ก็ดุจในที่พวกเราเอาตอก มาฝึกสารอะไรต่ออะไรในสิ่งที่เราต้องการเป็นวัตถุอะไรก็แล้วแต่ มันก็จะอย่างนั้นระเบี้ยวเบี้ยวบูดบูด ในเบื้องแรกเช่นกันเพราะว่า เราเอากำลังสติ เข้ามาครอบคุมนี้ก็ไม่ใช่พุบพับมันได้เลยทีเดียว บางทีก็ทันบ้างบางทีก็ไม่ทันบางทีก็โหลดผลจนเกินไปบางอะไรต่ออะไรหลายอย่างมันสลับซับซ้อน จนกว่าที่เราจะมองเห็นว่ามันเหมือนอย่าง ที่อาตมาเล่าว่ามองเห็นครูบาอาจารย์ ซึ่งท่านก็ตั้งให้เป็นตัวอย่างอยู่ยกรูปเปรียบคล้ายกันกับวัตถุอันหนึ่ง ซึ่งเราจะประกอบให้เหมือนอย่างนั้นตั้งไว้เป็นตัวอย่าง จนกว่าจะเป็นเหมือนอันตัวอย่างที่ตั้งเนี่ยมันก็นานแต่เมื่อเข้าไปถึงแล้วเรามันรู้เองอะทีนี้มันอิ่มเองมันเชื่อในคุณภาพของเราเองมันเชื่อ ไม่ต้องมีใครบอกไม่ต้องมีใครบังคับมันเชื่อเองมันแน่เองของมันถ้าไปถึง เพราะนั้นถึงว่าอันดับของการทำสมาธิเนี่ย เราอย่าพรวดพลาดกระโดดเข้าไปใส่แล้วก็อย่าไปปรารถนาอะไรให้มากเกินไป เราพยายามประกอบเหตุเถอะถ้าเราประกอบเหตุแล้วผลนั้นมันเกิดมาเอง ดุจในเราปลูกต้นไม้ซึ่งต้องการลูกผลของมัน เมื่อเรา ดาหญ้าพรวนดินให้ปุ๋ยรดน้ำ ประกอบดำเนินให้ถูกตามเหตุหรือตามหลักวิชา เราก็ไม่ต้องไปบ่นให้มันโตเราก็ไม่ต้องไปบ่นให้มันออกลูก มันค่อยโตขึ้นไปเองถึงคราวมันก็ออกมาเองไอ้เรื่องลูกของมัน ชั้นใดก็ดี เหตุที่พวกเราประกอบในเบื้องต้นเราจะประกอบอะไร คือการสร้างสติเราก็รู้แล้วว่าเป็นเหตุเบื้องต้นที่เราจะต้องประกอบขึ้น เราก็ต้องพยายามตั้งหน้าตั้งตาประกอบให้สมบูรณ์ขึ้น เมื่อสมบูรณ์ขึ้นมาแล้วเราก็เอากำลังส่วนนี้เข้าไปแต่ง กายวาจาซึ่งมีการแสดงออกมา หาช่องทางอุดเสียทำลายเสียซึ่งเหตุของบาป พยายามนำพา อาการทั้งหลายเหล่านี้ให้เป็นไปในทางที่เป็นบุญกุศลซะ อะไรเหล่านี้ ค่อยๆเอามาแต่งดำเนินไปดำเนินไปอันผลนั้นมันจะค่อยปรากฏขึ้นมาปรากฏขึ้นมา เป็นลำดับไปเองมันก็มีอย่างนี้ เพราะฉะนั้นพวกเราทุกท่านนั่นแหละอย่าไปด่วนนักอย่าไปรีบนักแล้วก็อย่าไปบ่นโอ้ยทำมานานแล้วอันนั้นก็ไม่เกิดอันนี้ก็ไม่ได้อย่าไปบ่น แต่แท้ที่จริงเมื่อเราทำลงไปนะถ้าเราทำถูกมันได้ แต่ว่าสิ่งสูงสุดที่เราปรารถนาก็เป็นธรรมดาละ เราก้าวไปที่แรกมันค่อยๆไปค่อยๆไปค่อยๆไปมีอย่างเดียวรักษาไว้อย่าให้ตก ขอให้บำรุงไว้รักษาไว้ แล้วก็ค่อยๆให้เป็นไปแล้วก็มองเห็นหรอกคุณธรรม มันมีผลยังไงบ้างซึ่งเราประกอบหรือประพฤติในธรรมเนี่ยผลอานิสงส์ที่แสดงมาให้เราได้รับคืออะไร เราผู้ปฏิบัติเราเห็นง่ายง่ายถ้าเรามีสติปัญญาคอยสอดส่องอยู่เราจะเห็นเว้นแต่เราเข้าใจผิดในผล เช่นพวกเราผู้ต้องการในทางสงบผล แต่เราไปกำหนดหาในทางสงบฐาน ก็เราเดินในทางสงบผลทำไมมันจะเกิดสงบฐานเล่า นี่ถ้าผู้ดำเนินประกอบไปในทางสงบฐาน แต่เนื้อต้องการอยากให้เป็นไปในทางสงบผลมันก็ไม่ได้ เพราะมันเดินคนละสายคนละอย่างกัน เมื่อตัวเองต้องการจริงๆก็ต้องแยกออกมาดำเนินอีกเป็นอีกแบบหนึ่งคือเอากำลังออกมาต่อสู้กับอะไรต่ออะไรต่างๆแล้วเราก็กำหนดให้ถูกดำริให้ถูกว่าผลของสมาธิคืออะไรกันแน่ แล้วก็พยายามกำหนดดูก็จะเห็น เพราะบางคนไม่เข้าใจเลยเพราะสัญญามันหลอก ได้ยินจากครูบาอาจารย์องค์นู้นองค์นี้และนักบำเพ็ญทั้งหลายได้เล่าประกาศว่าการบำเพ็ญแล้วผลมันคืออันนั้นอันนั้นอันนั้น เช่นดุจในที่เคยอธิบายสู่ฟังว่า ภวังค์ทั้งสามเขาถือว่าเป็นผลอันแท้จริงของสมาธิ มี ความเบาอิ่ม เย็นซาบซ่านสบายโล่งโปร่งอะไรก็แล้วแต่เถอะ จนถึงความสว่างไสว ถือเอาอันนี้เป็นผลสมาธิที่แท้จริงก็กำหนดหากัน แต่สำหรับผลที่แท้จริงอย่างพระพุทธเจ้าได้พระพุทธเจ้าถึงมันอันหนึ่ง แต่เราได้ยินอันนี้เข้าหูจนชินจนกลายเป็นสัญญาอุปทานหลอกลวงตัวเอง แล้วก็คอยกำหนดสอดส่องหาแต่ผลอันนั้นแล้วเมื่อไรจะเกิดสักทีเนาะ คอยสอดคอยส่อง อันนี้ก็เรียกว่าผู้ดำริผิด ผู้เข้าใจในผลผิดผู้กำหนดหาผลผิด ผู้ประกอบที่จะเป็นไปเพื่อผลอันนั้นมันก็ผิด ถ้าผู้ใดเข้าใจว่าการทำสมาธิมุ่งหวังจะทำลายกิเลส เพราะกิเลสมันโตกว่ากวน แล้วก็ต้องการที่จะทำลายกิเลสลักษณะของกิเลสคือยังไง หรือต้องการจะทำลายเหตุแห่งบาป เหตุแห่งบาปคืออะไรเมื่อเราสร้างขึ้นมาแล้วเราจะเอาไปทำลายหรือดำเนินยังไง ให้เราเข้าใจอย่างนี้เราประกอบมันก็เป็นไปในทางสงบผลโดยตรงพุ่งเราไปเลย อันนี้มันใกล้ต่อมรรคต่อผลมากนะ อย่างสงบฐานมันก็ไกลความจริงอยู่น้อย แต่ตอนหลังย้อนกลับมาเอากำลังส่วนนั้นมาประกอบ มันก็อาจจะก้าวเข้าไปได้เหมือนกันแต่ช้าไปหน่อยขนาดเอง อันนี้แหละสำหรับพวกเราผู้ทำก็ขอให้ประกอบเหตุให้ถูกแล้วก็กำหนดให้ถูกแล้วการต้องการผลของสมาธิก็ต้องการให้ถูก พวกเราถึงจะได้ผลอันที่ถูกต้อง คำที่ว่าถูกต้องในที่นี้ก็คือเป็นผลอันเดียวกันกับพระอริยเจ้ามีองค์สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้าเป็นประมุข อัครสาวกของพระองค์ หรือสาวกสาวิกาเจ้าทั้งหลายผู้สำเร็จตามพระองค์ ซึ่งเป็นผู้พี่ของพวกเรา ขอให้ได้ผลอย่างพวกท่านทั้งหลายเหล่านั้นได้ แล้วก็ให้เป็นไปอย่างนั้น เพราะนั้นถึงว่าการดำเนินของพวกเราถูกกำหนดถูก ผลอันนั้นมันก็ถูก ก็เป็นอันว่า พวกเราเราก็มีทางที่จะพ้นไปเสียจากทุกข์ หรือพ้นไปเสียจากภพจากชาติ ก็เป็นอันว่าความสุข ซึ่งพวกเราจะต้องไปเสวยก็คือแดนอมตะมหานฤพาน อันนั้นน่ะเป็นสถานที่พวกเราจะต้องไปอาศัยสบาย ไม่มีวิปริตไม่มีกลับกรอกไม่เกิดไม่แก่ไม่เจ็บไม่ตาย ไม่มีอาการเปลี่ยนแปลงใดทั้งหมดแปลว่าคงที่อยู่ในสภาพเดิม จึงเรียกว่าสถานที่มีความสุขอันมั่นคงท่านจึงจัดว่าเป็นแดนแห่งบรมสุข อันนี้เป็นสิ่งที่น่าอยากจะฟังน่าอยากจะได้กันเหลือเกินแล้วก็น่าอยากจะประกอบเหตุดำเนินเหตุพร้อมทั้งผลกำหนดให้ถูกประกอบให้ถูกดำเนินให้ถูก แล้วผลนั้นไม่ต้องร้องขอไม่ต้องบอกผลนั้นจะต้องปรากฏเองในบุคคลผู้ประกอบเหตุ ที่ถูกต้อง แล้วกำหนดหาผลที่ถูกต้องแล้วก็จะได้รับผลที่ถูกต้องด้วย มันเป็นอย่างนี้ อันนี้เนี่ยขอให้พวกเราจงพยายามกันเถิดพวกเราแล้วก็อย่าไปเดือดร้อนจนเกินไปนัก แล้วก็อย่าไปด่วนจนเกินไปนักขอให้ตั้งอกตั้งใจดำเนินกันเถอะ อาตมาก็จะพูดมากไปหน่อยเนาะ